สวัสดีค่ะ ใครๆนะคะก็อยากมีผิวขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มนะคะ แล้วก็ไร้สิวแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะป๊อปก็เลยมีเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆค่ะ เคล็ดลับก็คือป๊อปให้ความสำคัญกับผิวตั้งแต่ขั้นตอนการทำความสะอาดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะป๊อปก็เลยอยากจะมาแนะนำสบู่ตัวหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆรู้จักกันค่ะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ Nature Aura White นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสบู่มะละกอแครอทนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกเลยค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวตัวค่ะ
สบู่ Nature Aura White ส่วนผสมหลักสำคัญของเขาทำมาจากมะละกอ แครอท ที่ช่วยบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใส ช่วยลดสิวและลดจุดด่างดำ รอยแผลเป็นและความหมองคล้ำ ทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใส เนื้อฟองของเขานุ่มละมุน ฟองเยอะ กลิ่นหอม สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ทำความสะอาดผิวได้อย่างสะอาดหมดจด ผิวขาวใสแข็งแรง
หลังจากที่ป๊อปได้ลองใช้เจ้าสบู่ Nature Aura White นี้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ป๊อปรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวของป๊อปเนี่ยดูขาวขึ้นนะคะ และปัญหาสิวก็ลดน้อยลงด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะป๊อปใช้แล้วป๊อปรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากลองใช้นะคะ ลองไปหาซื้อกันได้เลยค่ะ ป๊อปแนะนำเลยค่ะว่าใช้ดีแน่นอนค่ะ